อ่ะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลวชิระตรงถนนยุบนะ ตอนนี้คงเป็นเรื่องของการรื้อตัวสถานีนะโดยใช้หุ่นยนต์ ที่เป็นอัตโนมัติเข้าไปก็เหมือนกับการควบคุมของเด็กเล่นจากด้านนอกกันนะ ด้านล่างก็ไม่มีคนอยู่แล้วแล้วก็เอาคนออกมาก่อนนะ ก็ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะ ทำอะไรบ้างตรงนี้
ตรงนี้รื้อ cladding ไอ้พวก facade อะไรต่างๆออกก่อน
แต่ยังไม่ตัวโครงสร้างใช่ไหม
ยังครับยังครับ
มันยังมีทรุดตัวเพิ่มไหม
เอ่อที่ฐานไม่มีฮะแต่ตัวอาคารบนเมื่อเช้ามีนิดหน่อย
อ๋อข้างล่างก็เสถียรดีนะ
เริ่มเริ่มนิ่งๆขึ้นแล้วครับ
โอเคครับสถานการณ์ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากก็เริ่มรื้ออาคารตำรวจเพิ่มขึ้น ทีนี้ก็มีคนถามว่าทำไมกทมไม่แจ้งความไม่เพราะว่ากทมมีข้อตกลงกับรฟมอยู่แล้วนะว่าถ้ามีความเสียหายเขาจะสร้างกลับคืนให้หมดอาศัยข้อตกลงก่อนว่าเป็นรัฐต่อรัฐถูกไหม ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดหน่วยงานอื่นที่ไม่มีข้อตกลงก็อาจจะต้องไปแจ้งความ เพราะมาถือว่าเขาก็มาทำไม่ได้ทำเพื่อค้ากำไรหรือว่าอะไรเป็นทำเพื่อประโยชน์ของชาวกทมนะ มันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอะไรได้ก็ต้องช่วยกันนะนะครับโอเค